และคู่ที่ 4 ครับ ก็เป็นทีม ลีโจชินั่นเอง ก็เป็นลีครับล็อกลีนะฮะ ล็อกลี แล้วก็โจจิโจจิไหนวะ แล้วก็ชินี่คือชิซุยครับ จะมาเจอกับ กาอาโอครับ <laughs> กาโอนั่นคือกาอาระครับนี่กาอาระเจอกับล็อกลีครับไม้แรก แล้วก็อาซึมะ โอนี่คือโอโนกิครับ ไหนล่ะนี่มันอาซึมะจริงไหมโอเค โอโนกิ ไป หมายแรกครับลีเจอกับกาอาระ มาครับ แก้มือตอนสอบจูนิน มาครับการะสายมาก่อนแล้ว แต่เหมือนล็อกลีเสยไม่ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรฮะแล้วก็เตะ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 โอ้โห ไหวมากครับล็อกลีเตะ แล้วเปิดประตูมาจังหวะนี้ การะทำอะไรได้ปะเนี่ย การะโดนรัวๆครับการะต้องกันครับกันครับกันแล้วสวนครับ การะ เพิ่งอกหักจากรอบชิงของยัง Tournament มา แล้ว บัวบานมาครับการะทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหแล้วโดนเตะไปอีกอย่างนี้ หมายแรกครับล็อกลีได้ไปครับโอ้โหแล้วเลือดเต็มด้วย หมายสองครับลีเจออาซึมะครับแล้วลีเลือดเต็มครับจังหวะนี้โอ้ยเมาส์มันบัง ลีเลือดเต็มเอาแล้วอาซึมะเปิดมีดมาจังหวะนี้ยังไงต่อ เอามีด ต้องการครับแล้วสวนครับล็อกลีจะปราบหมด3คนเลยเนี่ย เอาครับแล้ววางระเบิดไว้ครับวางไฟแช็กไว้ อาซึมะว่าไงอาซึมะมันไปต่อยไม่ถึงครับแล้วไปล็อกลีกำลังชาร์จอยู่เลย เดี๋ยวเปิดประตูมาครับล็อกลีจังหวะนี้แล้วเตะมันมีท่าเคาน์เตอร์ครับล็อกลีโอ้แล้วบัวบานภายนอกมาอีก อาซึมะต้อง ลดเลือดล็อกลีให้ได้มากที่สุดไม่งั้น โอ้ล็อกลีปราบหมด <laughs> เอาหมดเลย <laughs> ล็อกลีโอ้โหปราบไป2ไม้ครับ โอ้โห แล้วคนสุดท้ายครับเป็นโอโนกิครับโอโนกิต้อง เอาล็อกลีให้ลงครับแล้วก็ปราบอีก2ไม้ที่เหลือ <laughs> งานยากเหลือเกิน <laughs> แล้วเปิดประตูอีกแล้วครับล็อกลีแล้วโดนต่อยไปครับ แล้วไม้มาจังหวะนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม้มันเป็นดินเนี่ยของสุจิคางิ นี่ครับดินมาทุบหน้าครับ ดินมาโอ้โหแล้วชนไหมครับจังหวะนี้ เอาอยู่ครับโอโนกิเอาแต่โดนเคาน์เตอร์เตะไปแล้วโดนหัวชนมาอย่างนี้ มี โอกาสได้อยู่ครับ โอโนกิครับปราบไม้แรกของทีมลืมชื่อทีมไปแล้ว ทีม ลีโจชิไปได้ คนที่สองครับเป็นโจจิครับ เอาเลยไปยืนให้ต่อยทำไมล่ะโอโนกิ โอ้โหแล้วโดนต่อยรัวๆครับแล้วรถถังมนุษย์ไปจังหวะนี้ แล้วชาร์จครับจังหวะนี้โจจิเอาแต่เจอไม้ไปไม้จิ้มตูดไปครับแล้วดินเนี่ยพูดไม้ก็ โอ้โหแล้วนี่ครับดินมาจังหวะนี้ โอ้โหแล้วโดนต่อยครับโอโนกิมาคาถาทุลี แล้ว โอโนกิก็เอาดินจิ้มตูดไปได้แล้วเจอรถถังมนุษย์ของโจจิครับแล้วไม้สามจะไม่ได้ออกเลยเนี่ยฝั่งซ้าย <laughs> เอาครับ ดินมาจังหวะนี้ เอาแล้วเจอโจจิต่อยไปครับสวนไปเคาน์เตอร์แล้วรถถังมนุษย์จบไปครับจังหวะนี้ ที่ซุยไม่ได้ออกโรงครับ <laughs> ก็เป็นทีมลีโจชิครับที่เอาชนะกาอาโอไปได้นะ